วันนี้ฮะคุณมีความสุขหรือยัง เราจะดูได้อย่างไรว่าเรามีความสุขหรือยัง เราดูได้จากการที่เราพูดกับตัวเองฮะ ถ้าวันนี้เรายังติยังว่ายังพูดจาไม่ดีกับตัวเอง ยังเปรียบเทียบตัวเอง เราก็ยังไม่รักตัวเองฮะ ก็แปลว่าคุณยังไม่มีความสุขฮะ ถ้าเรามีความสุข สิ่งที่เราเห็นได้ชัดคือการพูดดีๆกับตัวเองฮะ ชื่นชมตัวเองฮะ รักตัวเองแบบไม่มีเหตุผลฮะ วันนี้ไม่ว่าเราจะรูปร่างอย่างไร เราก็รักตัวเราเองฮะ น้ำเสียงเราจะเป็นอย่างไร เราก็รักตัวเราเองฮะ หรือแม้วันนี้ฮะ เราทำอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดไป เราก็พร้อมที่จะให้อภัยตัวเราเองฮะ นี่แหละฮะ ความสุขมันจะเกิดจากการที่เรารักตัวเองแบบไร้เงื่อนไขฮะ รักที่เราเป็นเราฮะ รักความเก่งของเราที่เป็นเราเนี่ยแหละ โดยที่เราไม่เปรียบเทียบกับใคร ชื่นชมตัวเราเองฮะ ที่เราดีกว่าเมื่อวาน ที่เราดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามฮะ ที่คุณรักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไข ความสุขของคุณนะ จะพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วฮะ